มีหลักไวยากรณ์ต่างๆที่สำคัญเช่น การใช้ verb to do verb to be verb to have modal verb tense linking verb เป็นต้น
ที่กำลังสอนถ้าเกิดมีการไอขึ้นมาก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับนะ เพราะว่าหลายวันแล้วนะครับนะทำคลิปเอาไว้สี่ห้าสิบคลิปแล้วนะครับนะยังไม่ได้บันทึกเลย วันนี้ก็เลยมาบันทึกกันต่อนะครับ หน้าที่ 78 Listen นะครับ point and repeat นะครับ ก็คือให้ฟังให้ชี้และก็ให้อ่านตามนะครับ หรือให้ทบทวนนะครับนะ เมื่อมีคลิปเสียงก็เช่นเคยนะครับ คุณครูให้ฟังคลิปเสียงก่อนเลยนะครับผม
Students' Book, Unit six, Lesson two. Exercise one. Listen, point and repeat.
Concert. Rock. Hip hop. Classical music. Country music. Drum.
เริ่มปั๊บจะอีกแล้วนะครับนะ โอเคครับคลิปเสียงจบไปแล้วนะครับนะมาดูกันว่าแปลว่าอะไรบ้างนะครับ คอนเสิร์ตนะครับ ก็ทับศัพท์ไปเลยนะครับนะคอนเสิร์ต หรือว่าการแสดงดนตรีนั่นเองนะครับ ร็อกก็ดนตรีชนิดหนึ่งนะครับดนตรีร็อก ฮิปฮอปก็เป็นดนตรีชนิดหนึ่งนะครับคือดนตรีฮิปฮอป คลาสสิกก็เหมือนกันนะครับเป็นดนตรีชนิดหนึ่งดนตรีคลาสสิก ส่วน country music นะครับ เป็นดนตรีประเภท ลูกทุ่งนะครับหรือดนตรีประเภท คันทรีนะครับทับศัพท์ไปเลย ส่วน drum นะครับก็แปลว่าเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งก็คือกลองนั่นเองนะครับ Listen ให้ฟังนะครับ and และ match ให้จับคู่นะครับ จงฟังและจับคู่นะครับผม นั่นก็คือชื่อของ นักเรียนนะครับเมลิซ่ากอร์ดอนนะครับเจนแล้วก็บ๊อบนะครับ Type of music นะครับเมลิซ่านั้นชอบดนตรีฮิปฮอปนะครับ Why เพราะอะไรทำไมนะครับ He loves dancing อ๋ออันนี้นะครับผมให้จับคู่ตามคลิปเสียงนะครับไม่ใช่ว่าเมลิซ่าจะชอบฮิปฮอปแล้วก็เมลิซ่าเป็นผู้หญิงนะครับ เขาชอบเต้นรำอย่างนี้ไม่ใช่นะครับนะต้องฟังคลิปเสียงก่อนแล้วคลิปเสียงก็จะมาตรงกับ ตัวหนังสือสีแดงๆนี้นะครับ โอเคครับมาฟังคลิปเสียงครับผม
Students' Book, Unit six, Lesson two. Exercise two. Listen and match. Now, let's talk about music. What kind of music do you like, Melissa?
I like pop music because the songs are usually about love and having fun.
I see. Now, Gordon, do you also like pop music?
No, I don't. My favorite type of music is rock. I like loud music. Rock is faster and louder than pop. I like the drum and guitar in rock.
Melissa likes pop and Gordon likes rock. And how about you, Jane?
I like all types of music, but I like hip hop most. Hip hop is fun and the words are interesting.
Now, Bob, what's your favorite type of music?
I love dancing, so my favorite type of music is dance music.
โอเคครับ <coughs> คลิปเสียงจบไปแล้วนะครับ เรามาแปลกันเลยนะครับนะ แล้วมาจับคู่กันนะครับ คุณครูนะครับบอกว่า let uh, now let's talk about music ตอนนี้นะครับเรามาคุยกันเรื่องดนตรีดีกว่านักเรียน What kind of music do you like? What kind of music นะครับ ชนิดของดนตรีอะไรนะครับนะ Do you like ที่คุณชอบเมลิซ่าถามเมลิซ่าก่อนเพื่อนเลย ดังนั้นเมลิซ่านะครับตอบว่านี่นะครับนะตัวแดงๆเมลิซ่าบอกว่า I like pop นะครับเห็นไหมครับ ก็ใส่คำว่า pop music มาไว้ตรงนี้ เหตุผลนะครับ because ก็เพราะว่า the song are usually about love the song นะครับ are usually about love นะครับ เพราะเนื้อเพลงนั้นจะเกี่ยวกับเรื่องความรักนะครับผม and having fun นะครับ และเนื้อเพลงนั้นจะสนุกสนานนั่นเองนะครับ นี่คือเมลิซ่าจบไปแล้วหนึ่งคน ทีนี้คุณครูเลยอ่า <coughs> คุณครูเลยแสดงความคิดเห็นว่า I see ฉันเห็นด้วยกับมาริซ่า now Gordon ตอนนี้มาสัมภาษณ์กอร์ดอนกันต่อ Do you also like pop music? แล้วก็ถามกอร์ดอนว่าแล้วเธอล่ะ ชอบดนตรีป๊อปหรือเปล่า กอร์ดอนบอกว่า No, I don't ที่พอทำท่าจะ <coughs> ไลฟ์สดไออีกแล้ว <coughs> ไม่นะครับกอร์ดอนบอกว่าผมไม่ได้ชอบดนตรีป๊อป My favorite type of music is rock ผมชอบดนตรีร็อก ดังนั้นก็กอร์ดอนมาใส่ดนตรีร็อกลงนี้ลงไปนะครับ และเหตุผลนะครับผมกอร์ดอนก็บอกว่า I like loud music ฉันชอบอดนตรีที่ดังๆนะครับนะ Rock is faster and louder than pop ดนตรีร็อกนั้นมันจะเร็วแล้วก็เสียงดังมากกว่าดนตรีป๊อปนะครับนะ I like the drum and guitar in rock ฉันชอบเสียงกลองแล้วก็เสียงกีตาร์ในดนตรีร็อกนะครับนะก็เขียนเหตุผลลงไป He like loud music นะครับ ที่เอามาเขียนนี่ก็เอามาจากข้างบนเนี่ยนะครับนะ นี่นะครับนะ He like loud music นะครับ ก็เป็นเหตุผลของกอร์ดอนนะครับกอร์ดอน แล้วกอร์ดอนชอบดนตรีอะไรครับ ก็ชอบดนตรีร็อกนะครับ ก็ขีดมาอย่างนี้เลยประมาณนี้เป็นต้นนะครับ นี่นะครับนะ พอมาเจนนะครับนะเจน คุณครูบอกว่าเมลิซ่านั้นชอบป๊อปนะครับนะกอร์ดอนนั้นชอบร็อก And how about you Jane แล้วเจนล่ะเธอชอบดนตรีประเภทไหน เจนบอกว่า I like all type of music ฉันชอบดนตรีทุกชนิดเลย But แต่ว่า I like hip hop most แต่ฉัน hip ชอบ hip hop มากที่สุด Hip hop is fun hip hop นั้นสนุกสนาน and the words are interesting และก็คำศัพท์ใน hip hop นั้นมันน่าสนใจเหลือเกินนะครับ ดังนั้นก็มาใส่ตรงนี้ว่าเจนนะครับชอบฮิปฮอปเจนนะครับนะชอบฮิปฮอปก็ลากไปที่ฮิปฮอปเพราะว่าตัวหนังสือนะครับทำเนื้อเพลงนะครับมันคำศัพท์มันน่าสนใจเหลือเกินก็ขีดมาที่ the words are interesting เห็นไหมครับ แล้วก็นำมาเขียนให้ตรงนี้อีกทีหนึ่งเหลือคนสุดท้ายท้ายสุดนะครับ คุณครูก็เลยบอกว่า now Bob มาตอนนี้มาถึง Bob แล้ว What is your favorite type of music ดนตรีที่ฉันชอบของเธอคืออะไร Bob Bob บอกว่า I love dancing ฉันชอบการเต้นรำนะครับ so ดังนั้น my favorite type of music is dance music ดังนั้นดนตรีที่ฉันชอบก็คือแนว dance นะครับ ก็เลยนำมาตอบตรงนี้ว่าบ๊อบนั้นชอบดนตรี dance นะครับ แล้วก็เขาชอบ dancing นะครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับ นี่คือคลิปเสียงแล้วก็การจับคู่ในแบบฝึกหัดของหน้าที่ เจ็ดสิบแปด นะครับนะคุณครูอาจจะไปไวนิดนึงนะครับ หลังจากไลฟ์สดจบนักเรียนก็สามารถที่จะหยุดคลิปเพื่อที่จะฟังหลาย ๆ รอบได้นะครับผม ไปต่อหน้า เจ็ดสิบเก้า ครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.